สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวัฒน์ หงส์ทองสกุล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ พิจเจริญกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามครับ
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องลิ้นมังกรช่วยในการนอนหลับครับ
ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มนุษย์มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งข่าวการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติซึ่งเกิดกับมนุษย์ทำให้เกิดมลพิษ ซึ่งพืชสามารถช่วยในการฟอกอากาศ เช่นต้นลิ้นมังกร สามารถช่วยในการลดสารจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์ สารเบนซีน ดูดรังสี และช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนได้ องค์การนาซาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเนื่องจากมีเอกสารรองรับน้อยมาก คณะของเราจึงได้สนใจที่จะใช้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ในการทดลอง คณะของเรามีวิธีการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลดังนี้นะครับ หนึ่ง สอบถามผู้รู้เช่นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยบูรพา สอง สอบถามผู้ที่ปลูกต้นลิ้นมังกรหรือผู้ที่ขายต้นลิ้นมังกร สาม ค้นคว้าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือค้นคว้าจากห้องสมุด จากที่เราค้นคว้ามาทำให้เราทราบว่าต้นลิ้นมังกรสามารถช่วยในการเพิ่มออกซิเจน และช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์หรือตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลาตอนกลางคืนได้ เราจะทำการเปรียบเทียบระหว่างต้นลิ้นมังกร ไผ่กวนอิม และ ชุดควบคุมอย่างละหนึ่งชุด จึงมีวิธีการทดลองดังนี้นะครับ
ในส่วนของวิธีการทดลองนะครับ เราจะทำการทดลองในระบบปิด โดยนำเจ้าต้นลิ้นมังกรเนี่ยมาวางคู่กับธูปที่มีความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร จากนั้นนำถุงมาครอบปิดปากถุงให้แน่น เพื่อไม่ให้อากาศที่อยู่บริเวณภายนอกถุงเข้ามาภายในถุงการทดลอง จากนั้นนำต้นไผ่กวนอิมมาทำการทดลองเช่นเดียวกับต้นลิ้นมังกร ส่วนชุดควบคุมให้ใช้เฉพาะธูปเพียงอย่างเดียวครับ จากนั้นทำการทดลองซ้ำ บันทึกผลการทดลอง หาค่าเฉลี่ยและสรุปผลการทดลอง โดยเราจะทำการทดลองครั้งละ สอง ชั่วโมงครับ ในที่ที่มีแสงแดดตอนกลางวันเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และตอนกลางคืน ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ผลการทดลองที่ได้ออกมานะครับ จะมีดังนี้ ธูปของต้นลิ้นมังกรในตอนกลางวัน จะมีความยาว ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ของต้นไผ่กวนอิมจะมีความยาว สิบเก้า เซนติเมตร และชุดควบคุม ยี่สิบสี่ เซนติเมตรครับ ส่วนในตอนกลางคืนนะครับ ธูปของต้นลิ้นมังกรจะมีความยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ไผ่กวนอิม ยี่สิบสี่จุดห้า และชุดควบคุม ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรครับ
สรุปของการทดลองนะครับ ต้นลิ้นมังกรจะมีความยาวของธูปมากกว่าไผ่กวนอิมและก็ชุดควบคุมนะครับ เนื่องจากในตอนกลางวันต้นลิ้นมังกรจะทำการปิดปากใบเพื่อลดอัตราการคายน้ำ จึงมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงน้อยลง ส่วนตอนกลางคืน ธูปของต้นลิ้นมังกร จะมีความยาวสั้นกว่า ไผ่กวนอิม และก็ชุดควบคุม เพราะเนื่องจากจะมีการปล่อยออกซิเจนที่ปิดปากใบในเวลาตอนกลางวัน สู่บรรยากาศภายนอก และจะมีการ ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ ซึ่งคณะของเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ในตอนที่สองครับของรายการ Most Exclusive นะครับ เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อแล้วก็สาธิตให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับกับโครงงานวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้ นั่นก็คือลิ้นมังกรช่วยในการนอนหลับ ต้องบอกว่าตอนนี้เราย้ายลงมาด้านล่างนะครับ แดดเปรี้ยงเลยทีเดียวในช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างร้อนนะฮะแต่ว่าเราก็จะมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ ต้อนรับอีกครั้งกับน้องทั้งสองคนนะครับ เด็กชายนวัฒน์หงทองสกุล หรือน้องภูมินะครับ แล้วก็เด็กชายธนวัฒน์ปีเจริญ หรือน้องเอิร์ธครับจากโรงเรียนชนราษฎรอำรุงจังหวัดชลบุรี สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทั้งสองคน และนี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำการทดลองนะฮะเดี๋ยวให้น้องภูมิกับน้องเอิร์ธนะฮะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราทำการทดลองเนี่ยมันมีส่วนประกอบหรือเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างครับ
คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีถ้วยบีกเกอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีดินน้ำมันอยู่ข้างในเพื่อใช้ธูปปักนะครับ แล้วจะมีท่อ พี วี ซี แล้วจะมีต้นลิ้นมังกร
อืม
แล้วก็ ต้นไผ่กวนอิมนะครับ
อืมคือจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นความชัดเจนแล้วก็ความแตกต่างกัน อันนี้จะไม่มีต้นไม้เลย มีเฉพาะธูปที่จุดไว้นะฮะแล้วก็จะเป็นเอาตัวนี้ครอบลงไปเพื่อที่จะ กันไม่ให้อากาศเนี่ยเข้าไปหรือว่าเข้าไปน้อยที่สุดนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นต้นลิ้นมังกรอยู่ภายใน อันนี้จะเป็นต้นไผ่กวนอิมนะฮะซึ่งทั้งสามส่วนนี้ก็คือมีการจุดธูปเรียบร้อยแล้วเอาละครับทีนี้เดี๋ยวให้ทั้งน้องภูมิและน้องเอิร์ธนะครับเล่าให้ฟังพร้อมกับสาธิตให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะว่าเวลาที่ทำการทดลองนี้เป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
วิธีการทดลองนะครับก็คือเราจะทำการทดลองในระบบปิด โดยนำเจ้าต้นลิ้นมังกรเนี่ยมาวางคู่กับธูปที่มีความยาวสามสิบห้า
ฮะ
เซนติเมตร จากนั้นนำถุงมาครอบแล้วก็ปิดปากถุงให้แน่น
ครับ
อากาศที่อยู่บริเวณภายนอกก็จะไม่ได้เข้ามาภายในถุงการทดลอง แล้วก็นำเอาต้นไผ่กวนอิมอะครับมาทำการทดลองเช่นเดียวกับต้นลิ้นมังกร
อืม ครับ
ส่วน ชุดควบคุมเนี่ยให้ใช้เฉพาะธูปเพียงอย่างเดียวครับ
อืมครับ
แล้วเราก็จะทำการทดลองซ้ำบเอ่อบันทึกผลการทดลองหาค่าเฉลี่ยแล้วก็สรุปผลการทดลอง โดยเราจะทำการทดลองครั้งละสองชั่วโมงครับ
อืม
ในตอนกลางวันและตอนกลางคืนครับผม
ครับอย่างอันนี้ก็คือเราทำการทดลองตอนกลางวัน
ครับ
กลางแจ้งแล้วต้องเป็นสถานที่ที่มีแดด
ใช่ครับผม
แบบนี้นะฮะซึ่งก็จะเอื้ออำนวยต่อการทดลองให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมฮะน้องภูมิน้องเอิร์ธ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตยกให้คุณผู้ชมได้เห็นสักนิดหนึ่งนี่นะครับก็จะเป็นนะฮะภายในก็จะเป็นทั้งธูปนะครับคุณผู้ชมนี้จะเป็นธูปนะครับ ธูปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นมังกรแล้วก็
โทษนะ อืม
อยู่ภายในท่อ พี วี ซี พร้อมกับมีอันนี้เรียกว่าเป็นพลาสติกใช่ไหมฮะ
ครับ
ครอบเอาไว้อีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราวางลงนะฮะเพื่อที่จะกันไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในสาเหตุที่เราไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในนี้เป็นเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเปิดอากาศเข้าไปข้างในจะทำให้ออกซิเจนอยู่ภายนอกนั้นเข้าไปสู่กระบวนการเผาไหม้ของธูปทำให้ผลการทดลองของเรานั้นออกมาผิดพลาดหรือ
ครับ
เปลี่ยนไปจากที่เราสมมติฐานขึ้นมาไว้
ฮะ
ซึ่ง การที่เราทำระบบปิดนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ออกซิเจนเข้าจึงแม้จะมีข้อผิดพลาดก็มีข้อผิดพลาดแบบว่าน้อยมากนะครับ
อืมครับทิ้งไว้สองชั่วโมงอย่างที่บอกใช่ไหมฮะน้องภูมิน้องเอิร์ธ
ถูกต้องครับ
สองชั่วโมงผ่านไปปุ๊บทั้งสามอันเนี่ยมันให้ผลแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เอ่อในส่วนของเจ้าตัวลิ้นมังกรนะครับในตอนกลางวันเนี่ยธูปของต้นลิ้นมังกรเนี่ยก็จะมีความยาวที่มันยาวกว่าของต้นไผ่กวนอิมและชุดควบคุมครับผม
ครับ อ๋อ
ส่วนในตอนกลางคืนเนี่ยผลการทดลองที่ออกมาก็คือธูปของต้นลิ้นมังกรเนี่ยจะมีความยาวที่สั้นกว่าของต้นไผ่กวนอิมและชุดควบคุมครับ
ก็จะสลับกัน
ใช่ครับ
กลางวันก็คืออันนี้จะยาวส่วนกลางคืนลิ้นมังกรจะสั้น
ต้นลิ้นมังกร ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อจะสลับกัน
ครับ
ที่ยาวแล้วก็สั้นเพราะอะไรฮะ
เอ่อเหตุผลที่ในตอนกลางวันเนี่ยเจ้าต้นลิ้นมังกรเนี่ยธูปของมันเนี่ยมีความยาวมากกว่าของเจ้า ชุดการทดลองอื่นก็เนื่องจากว่าในตอนกลางวันเนี่ยเจ้าต้นลิ้นมังกรเนี่ยครับจะมีการปิดปากใบทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีน้อยออกซิเจนที่ถูกปล่อยออกืมาก็จะน้อยตามไปด้วย
ครับ อ ม อืม
ส่วนในตอนกลางคืนเนี่ยครับเอ่อเหตุผลที่ธูปมีความยาวสั้นกว่าของชุดการทดลองอื่นเนื่องจากว่า ในตอนกลางคืนเนี่ยเจ้าต้นลิ้นมังกรเนี่ยจะมีการเปิดปากใบ
ครับ
ทำให้สามารถปล่อยออกซิเจนออกมาแล้วการเผาไหม้ของธูปก็จะดีกว่าปกติครับผม
อืม